เสลดหลังอาหารเสลดตอนเช้ากระแอมไอบ่อยจนเสียบุคลิก ไม่พอถ้าปล่อยไว้นานไม่ดีแน่ค่ะ ระวังกลายเป็นไอเรื้อรัง ล่าสุดหมิวมีเสลดบ่อยมากโดยไม่ทราบสาเหตุ แต่พอมาลองดื่มชาน้ำขิงร้อนๆ ตอนหลังตื่นนอนและหลังกินของมันๆ รู้สึกได้เลยว่าดีขึ้น แถมจมูกที่เคยตันมีน้ำมูกตอนเช้าก็โล่งขึ้น ใครที่มีอาการข้างต้นอย่าปล่อยไว้นานจนกลายเป็นอาการไอเรื้อรังนะ แนะนำลองดื่มชาน้ำขิงของ Definite Moon ตัวนี้ได้เลย มีส่วนผสมของขิง ใบหม่อน ใบบัวบก ใบเตย เปปเปอร์มินต์ และหญ้าหวาน ไม่ผสมน้ำตาลทราย ด้านหลังกล่องมี อย. และวันหมดอายุชัดเจน รสชาติหวานอ่อนๆ จากหญ้าหวาน หอมกลิ่นขิง ไม่ขมไม่เผ็ดดื่มง่ายมาก ตัวนี้แค่ดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง ซองชาก็รู้เรื่องแล้ว ตอนนี้มีโปร หนึ่ง กล่องแถม หนึ่ง กล่องอยู่กล่องหนึ่งมี สามสิบ ซอง รวมได้ไป หกสิบ ซองเลย ทานได้ หนึ่งถึงสอง เดือน รับไปลองก่อนได้ไม่เสียหาย พิกัดจิ้มสั่งที่ตะกร้าด้านล่างคลิปเลยจ้า คนที่มีเสลดเป็นประจำต้องกระแอมไอจนเสียบุคลิกมีทางออกแล้วนะหมิวไปเจอชาน้ำขิงตัวนี้มาค่ะ ไม่ต้องกลัวหวานเพราะไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล ตัวนี้เป็นชาที่ผสมทั้งขิง ใบหม่อน ใบเตย ใบบัวบก เปปเปอร์มินต์ และใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล รสชาติไม่เผ็ดนะ เพราะเขาใส่เปปเปอร์มินต์มาตัดความเผ็ด ดื่มสดชื่นมาก ยิ่งชงดื่มอุ่นๆ ตอนเพิ่งตื่นนอนคือโล่งคอโล่งจมูกเลย ทานได้ทั้งคนที่มีเสลดตอนเช้า เสลดหลังอาหาร มีน้ำมูกตอนเช้าและไอจามบ่อยๆ ตอนนี้เขามีโปรอยู่ด้วยค่ะ หนึ่งกล่องมี สามสิบ ซอง จัดโปร หนึ่ง กล่องแถม หนึ่ง กล่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท รวมได้ไป หกสิบ ซองเลย ลองรับไปทานดูได้นะ ไม่เสียหาย เพราะเป็นออร์แกนิกและมีแต่สมุนไพรที่มีประโยชน์ พิกัดตะกร้าด้านล่างเลยจ้า